ในหัวข้อนี้ครูจะพูดถึงที่มาของสูตร ลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ ตัวนี้คือสูตรการหาค่า x ทำไม x ถึงได้เท่านี้ โดยที่รูปก่อนที่จะได้ x ค่านี้คือ ax ยกกำลังสองบวกด้วย bx บวกด้วย c เท่ากับ ศูนย์ เรามีสมการนี้มาแล้วเราจะสามารถหาค่า x ได้จากตรงนี้การแทนค่า a b c จากโจทย์ ก็อันดับแรกเลยคือเมื่อเราทราบสมการนี้ เราก็จะจัดรูปมานิดนึงโดยการหารทั้งหมดด้วย a ได้เป็น x ยกกำลังสองบวกด้วย b ส่วนด้วย a x บวกด้วย c ส่วนด้วย a เท่ากับ ศูนย์ ทีนี้เรามีวิธีการแก้สมการกำลังสองตัวนี้โดยการทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ ดังนั้นครูก็จะจัดรูปให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ให้ได้ โดยที่ดูที่ส่วนแรกก่อน x ยกกำลังสองตัวนี้เราจะได้ว่าหน้าคือ x ดังนั้นครูก็จะจัด อันนี้หน้าคือตัว x ก็จะจัดเป็น x ยกกำลังสองบวกด้วย สอง หน้าหลังตามสูตรนะ สอง หน้าหลัง สอง คูณหน้าของเราคือ x หลังคืออะไร หลังก็ต้องเป็นอะไรก็ได้ที่มาคูณด้วย สอง จะได้เป็น b ส่วนด้วย a ซึ่งมันก็คือ b ส่วนด้วย สอง เอ ได้ตัวหลังแล้ว ซึ่งมันก็จะกลายเป็นพจน์กลางตัวนี้ ถัดไปบวกด้วยหลังยกกำลังสอง หลังของเราคือ b ส่วนด้วย สอง เอ ดังนั้นก็จะเป็น b ส่วนด้วย สอง เอ ทั้งหมดยกกำลังสอง เมื่อบวกเข้าก็ต้องลบออก ลบด้วย b ส่วนด้วย สอง เอ ทั้งหมดยกกำลังสอง ถัดไปบวกด้วย c ส่วนด้วย a จากตรงนี้ที่เรายังไม่เติมลงไป ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์ เช่นเดิม ทีนี้ก็จะมาจับวงเล็บ จับวงเล็บโดยที่เลือกตั้งแต่ตัวนี้ถึงตัวนี้ก็จะเป็นสูตรที่เป็นวงเล็บกำลังสอง ก็จะได้ x บวกด้วย b ส่วนด้วย สอง เอ ทั้งหมดยกกำลังสองในส่วนแรก ลบด้วย ลบด้วยตัวนี้ครูขอย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะกลายเป็น b ส่วนด้วย สอง เอ ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบด้วย c ส่วนด้วย a ถัดไปการบวกลบเศษส่วน ในฝั่งด้านขวามือตรงนี้ต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากัน ก็ตัวแรกได้เป็น b ยกกำลังสองส่วนด้วย สี่ เอ ยกกำลังสอง ลบด้วยอันนี้ c ส่วนด้วย a เฉยๆ ครูต้องการส่วนด้วย สี่ เอ ยกกำลังสองเหมือนกัน แสดงว่าครูก็จะคูณด้วย สี่ เข้าไปและคูณด้วยตัว a เข้าไป ก็จะได้เป็น สี่ เอ ซี ส่วนฝั่งนี้ฝั่งซ้ายยังจะอยู่เหมือนเดิมคือ x บวกด้วย b ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ ทั้งหมดยกกำลังสอง ถัดไปฝั่งซ้ายก็ยังอยู่เช่นเดิม และเราก็จะไปจัดรูปในฝั่งขวาได้เป็น b ยกกำลังสองลบด้วย สี่ เอ ซี ทั้งหมดส่วนด้วย สี่ เอ ยกกำลังสอง ทีนี้ทำอะไรต่อดี ทีนี้เราก็ต้องการให้ได้ค่า x ถูกไหมคะ เราต้องการค่าตัวนี้ ดังนั้นเราก็จะพยายามจัดรูปยังไงก็ได้ให้มันเหลือแค่ x ซึ่งอันแรกที่ต้องออกไปจากตรงนี้คือยกกำลังสอง จากยกกำลังสองก็จะเป็นรากที่สองของ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ ยกกำลัง สี่ เอ ยกกำลังสอง ตัวนี้กำลังสองย้ายมาเป็นรูทแล้วนะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่ x บวกด้วย b ส่วนด้วย สอง เอ ทีนี้ก็ย้ายอีกรอบหนึ่ง ย้ายตัวนี้ ก้อนนี้จากบวกย้ายไปเป็นลบ ลบ b ส่วนด้วย สอง เอ ทีนี้อันที่เรามีอยู่เดิมคืออะไร คืออันที่อยู่ในรูทตัวนี้ ครูก็จะถอดออกมาเลย ถอดอะไร ถอดไอ้ข้างล่างตัวนี้ สี่ เอ ยกกำลังสอง สามารถถอดรูทได้เป็น สอง เอ ดังนั้นข้างในจะได้แค่ b ยกกำลังสองลบด้วย สี่ เอ ซี ก็ square root ของเรายังติดอยู่ ก็จะเป็น root ตัวนี้ เสร็จปุ๊บ มันส่วนเท่ากันละ ส่วนด้วย สอง เอ ทั้งคู่ ดังนั้น เออลืมไป ตอนที่ย้ายกำลังสองมาเป็น square root ตัวนี้มันจะต้องเป็นได้ทั้งบวกทั้งลบ ก็จะมีทั้งบวกทั้งลบ อันนี้ก็เลยต้องมีลบด้วย ทีนี้ส่วนมันเท่ากันแล้วนักเรียนก็จับตัวเศษบวกลบกันได้เลย เราก็เลยได้เป็น x เท่ากับลบ b บวกลบ root b ยกกำลังสองลบด้วย สี่ เอ ซี ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ นี่คือที่มาว่าสูตรนี้มาได้ยังไง ก็มาตามนี้ ทีนี้วิธีการใช้สูตรเราจะมาดูกัน สาม ตัวอย่าง เพราะว่า สาม ตัวอย่างนี้จะได้คำตอบที่แตกต่างกัน และนักเรียนจะได้ข้อสังเกตอื่นๆตามมาอีก ตัวอย่างแรก สาม x ยกกำลังสองลบด้วย สิบเอ็ด เท่ากับ ศูนย์ จากสูตรของเราที่ว่า x เท่ากับลบ b บวกลบ root b ยกกำลังสองลบด้วย สี่ เอ ซี ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ เราก็จะแทนค่าตามสูตรนี้ให้ได้ โดยการเทียบกับสมการ ax ยกกำลังสองบวกด้วย bx บวกด้วย c เทียบโจทย์ตัวนี้กับรูปตัวนี้ว่า a b c เป็นอะไร เมื่อเทียบแล้วเราจะได้ว่า a ของเราคือ สาม b ไม่มีให้เห็นก็คือศูนย์ส่วน c เท่ากับลบสิบเอ็ดนำสามค่านี้มาแทนค่าในสมการสตาร์จะได้ x ดังนั้น x ของเราคือลบ b b เป็นศูนย์ก็ไม่มีอะไรก็จะเหลือแค่บวกลบ root b ยกกำลังสองก็ยังเป็นศูนย์อยู่ดีลบด้วยสี่ ac a ของเราคือสาม c คือลบสิบเอ็ด ทั้งหมดส่วนด้วย สอง a a คือสามก็จะเป็นสองคูณด้วยสาม ถัดไป ก็ บวกลบ root ลบคูณลบได้บวกก็จะได้เป็น สิบสองคูณด้วยสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง หรือไม่ต้องคูณก็ได้ก็จะเป็นสี่คูณด้วยสามสิบสามจะได้ง่ายหน่อยเพราะว่าเลขสี่นี้มันถอดได้ ครูก็เลยไม่คูณ ส่วนข้างล่างก็จะเหลือแค่สองคูณด้วยสาม สองคูณด้วยสามตัวนี้เอาติดไว้ก่อนเพราะว่าจะตัดกับข้างบน บวกลบยังอยู่เหมือนเดิมดึงสี่ออกมาก็จะได้เป็นสอง เหลือแค่รูทสามสิบสามที่อยู่ข้างในส่วนด้วย สองคูณด้วยสาม สองตัดสอง มันก็จะเหลือแค่บวกลบ รูทสามสิบสาม ส่วนด้วยสาม ก็จะติดไว้ตามนี้ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้เวลาไปตอบนักเรียนสามารถตอบได้เป็นบวกลบรูทสามสิบสามส่วนด้วยสามหรืออาจจะตอบในอีกรูปหนึ่ง ในแบบที่สองให้ตอบแบบแยกกันก็ได้ก็คือรูทสามสิบสามส่วนด้วยสาม หรือ ลบรูทสามสิบสามส่วนด้วยสาม เออแก้ไขนิดนึงอันนี้จะต้องเป็นและนะคะและลบรูทสามสิบสามส่วนด้วยสามเพราะว่าทั้งคู่เป็นคำตอบเนาะไม่ได้เลือกตัวใดตัวหนึ่ง ถัดไปตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองโจทย์ให้มาเป็น ลบ x ยกกำลังสองบวกด้วย x ลบด้วยห้าเท่ากับศูนย์อันดับแรกเราก็จะมาเทียบตาม ตัวรูป x ax กำลังสองบวกด้วย bx บวกด้วย c เท่ากับศูนย์ว่า abc ของเราเป็นอะไร จากที่หน้าตัวลบหน้าตัว x กำลังสองคือลบดังนั้นเราจะได้ a เท่ากับลบหนึ่ง ส่วน b ไม่เห็นตัวเลขตัวนี้ก็คือเลขหนึ่ง b เท่ากับหนึ่ง และ c เท่ากับลบห้าทีนี้จากสูตรของเรา x เท่ากับลบ b บวกลบ root b ยกกำลังสองลบด้วย สี่ เอ ซี ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ เราก็จะแทนค่าในสูตรนี้โดย b ของเราคือ หนึ่ง บวกลบ รูท หนึ่งกำลังสองก็ได้ หนึ่ง หรือจะติดไว้ก่อนก็ได้ลบด้วย สี่ เอ ซี a ของเราคือลบหนึ่ง c คือลบห้า ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ a คือลบหนึ่ง ทีนี้เราก็จะได้เป็นลบหนึ่งบวกด้วย รูท หนึ่ง ลบคูณลบได้บวก ได้บวกสี่ บวกสี่มาคูณลบห้าได้ลบยี่สิบ ทั้งหมดส่วนด้วยลบสอง ทีนี้สิ่งที่จะให้ดูคืออะไร หนึ่ง ลบด้วยยี่สิบจะได้เป็นลบสิบเก้า ทั้งหมดส่วนด้วยลบสอง รูทของลบสิบเก้าตัวนี้ไม่สามารถถอดออกมาได้ ดังนั้นเราสรุปได้เลยว่าข้อนี้ไม่มีคำตอบ หรืออาจจะตอบว่าไม่มีจำนวนจริงใดที่เป็นคำตอบของสมการ ที่เป็นคำตอบ ไม่มี x เป็นสมาชิกของ R ก็คือไม่มีจำนวนจริงใดเลยที่เป็นคำตอบ ถัดไปข้อที่สามลบ x ยกกำลังสองบวกด้วย หก x ลบด้วย เก้า เท่ากับ ศูนย์ ข้อนี้ก็เหมือนเดิมเทียบ a b c a คือตัวที่อยู่หน้า x กำลังสอง a จะได้ลบหนึ่ง b คือตัวที่อยู่หน้า x ได้เป็นเลขหก ส่วน c คือลบเก้า แทนค่าลงไปจากสูตร x เท่ากับลบ b บวกลบ รูท b ยกกำลังสอง ลบด้วย สี่ เอ ซี ทั้งหมดส่วนด้วย สอง เอ แทนค่า b ของเราคือหก ลบหก บวกลบ รูท หก ยกกำลังสอง ลบด้วย สี่ a คือลบหนึ่ง c คือลบเก้า ทั้งหมดส่วนด้วย สอง คูณ a a คือลบหนึ่ง ก็คำนวณทีนี้ก็จะได้เป็นลบหก บวกลบ รูท สามสิบหก ลบด้วย สี่ เอ ซี คูณกันเสร็จเรียบร้อยได้เป็น สามสิบหก ทั้งหมดส่วนด้วย สอง คูณลบหนึ่ง ได้ลบสอง ก็จะได้เป็นลบหก บวกลบ สามสิบหก ลบด้วย สามสิบหก นี้มันเป็น ศูนย์ ดังนั้นข้างหลังจะไม่เหลืออะไรแล้ว ครูก็จะไม่ใส่บวกลบ เพราะว่าบวกลบศูนย์มันได้เท่าเดิมเนาะ บวกลบศูนย์ บวกศูนย์ หรือลบศูนย์ก็ยังได้ลบหก ดังนั้นไม่จำเป็นต้องใส่ ส่วนด้วยข้างล่างคือลบสอง คำตอบของเราก็เลยเป็น สาม จะสังเกตว่าเมื่อกี้มันบวกลบศูนย์ ครูก็เลยไม่ใส่ บวกลบศูนย์ ศูนย์มาจากตรงนี้ หมายความว่า b กำลังสอง ลบด้วย สี่ เอ ซี ในข้อนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ทำให้คำตอบของเราได้ค่าค่าเดียว ซึ่งมันก็คือค่า สาม ดังนั้นข้อสังเกตสำหรับตัวอย่างที่สามคือเมื่อ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับศูนย์เราจะได้คำตอบเดียว ในสองตัวอย่างก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองตัวนี้ ข้างในรูทติดลบ ข้างในรูทคืออะไร ข้างในรูทก็เหมือนกัน b กำลังสองลบด้วย สี่ เอ ซี แต่ข้างในรูทข้อนี้ติดลบหมายความว่ามันน้อยกว่าศูนย์ถ้าน้อยกว่าศูนย์เมื่อใดจะไม่มีคำตอบ อันนี้คือข้อสังเกตอีกข้อหนึ่ง สำหรับข้อสังเกตในตัวอย่างแรกล่ะ ตัวอย่างแรกเกิดอะไร ตัวอย่างแรกมีสองคำตอบ เนื่องจากว่าในรูทของเราซึ่งมันก็คือ สี่คูณด้วยสามสิบสามตัวนี้ไม่เท่ากับศูนย์หมายความว่า b กำลังสองลบด้วย สี่ เอ ซี ในข้อนี้ไม่เท่ากับศูนย์ และมากกว่าศูนย์ด้วยนะ ไม่ใช่ไม่เท่ากับศูนย์อย่างเดียวเนาะต้องมากกว่าศูนย์ จึงได้สองคำตอบ ดังนั้นเราสามารถสรุปเป็นกฎสามข้อก็ได้ ข้อแรกคือถ้าเราสังเกตเห็นแล้วว่าข้างในตัวนี้มากกว่าศูนย์จะได้สองคำตอบ ข้อที่สองตามตัวอย่างที่สองคือถ้ามันน้อยกว่าศูนย์จะไม่มีคำตอบ อันนี้จะเป็นข้อที่สอง ส่วนข้อสุดท้าย คือถ้ามันเท่ากับศูนย์ จะมีคำตอบเดียว นี่คือข้อสังเกตที่สาม สรุปแล้วก็จะมีข้อสังเกตอยู่สามข้อซึ่งเวลาเจอคำถามเอ่อถ้าเป็นปรนัยอย่างนี้ข้อใดไม่มีคำตอบข้อใดมีคำตอบเดียวข้อใดมีสองคำตอบนักเรียนสามารถตรวจสอบแค่ตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องไปหาทั้งหมดว่ามันคำตอบคืออะไรแค่แทนค่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ดูว่ามันเท่ากับศูนย์มากกว่าศูนย์หรือน้อยกว่าศูนย์แล้วไปสรุปว่ามีคำตอบเดียวสองคำตอบหรือไม่มีคำตอบนั่นเอง